มีอะไรสอบถามได้นะทุกคน กระดิ่งเขาก็ให้มา อันนี้ TikTok ให้มา จริงๆแล้วตอนแรกนะ คือผมก็จะเล่าเรื่องเป็น creator ให้ฟังว่าชีวิตมันเปลี่ยนยังไงนะ คือตอนแรกก็เป็น creator แบบธรรมดาปกติเหมือนทุกคนนะ เออ แต่ว่าชีวิตมันเปลี่ยนตรงที่ว่า ไปเข้าสังกัดอะทุกคน เออ แล้วสังกัดอะดีมากเลยนะ สังกัดผมเขาก็จะดูแล creator ว่าโอเค สมมติว่ามีสินค้ามีเอ่อมี product อะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะไปเลือกแล้วก็มารีวิว ใครสนใจกดตะกร้านะครับ เราก็จะไปเลือกมาแล้วเขาก็จะมีแบบสอนมี train เขาเรียกว่าอะไรสอนแบบ สอนทั้งซูมแล้วก็ไปไปไปเรียนที่สตูดิโอก็มีนะ เกี่ยวกับเรื่องการไลฟ์สดนี่แหละ เออ สำหรับผมสมัยก่อนอย่างที่บอกว่าผมไม่เคย ผมไม่คิดว่าจะมานั่งไลฟ์สดอะไรอย่างนี้แล้วนะแล้วก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าการไลฟ์สดมันเป็นเรื่องยากนะสำหรับผม เพราะผมก็พูดไม่เก่งแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดกับใคร แล้วเวลาไม่มีคนดูอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วคิดไปคิดมา มันคือ เออ มันเปลี่ยน ผมเปลี่ยน mindset ใหม่ ผมรู้สึกว่า อ๋อ คนดูอ่ะ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเยอะมากนะ ผมเห็นบางไลฟ์ที่ขายของนะครับ คือ มีคนดูแค่สองสามคนเอง หรือบางทีแบบ มีแค่ มันเป็นหลักสิบอ่ะ เออ แต่ว่าเขาขายของได้เยอะมากเลย เราก็รู้สึกว่า อ๋อ จริงๆแล้วคนดูเป็นร้อยมันก็ไม่ได้ แต่แต่ แต่ก็ถ้ามันมีก็ดีนะ เป็นร้อยเป็นพันอะไรเงี้ยมันก็เกิดการซื้อขายได้เยอะ แต่ว่าสำหรับผมเป็นมือใหม่ไง ผมไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียส คือสมัยก่อนอะอย่างที่บอกว่าผมค่อนข้างจะซีเรียสกับตัวเลขคนดูมากเลยว่า เฮ้ย เราคือเวลาเราหัดไลฟ์สดใช่ป่ะ เราจะรู้สึกแย่ รู้สึก fail ว่า เพราะว่าเราไป เราเราดูจำนวนคนดูตลอดเวลาว่ามันได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้มีคนดูไหม โหศูนย์คนนี้แบบ มันจะรู้สึกแย่ใช่ไหม สมัยก่อนเป็นอย่างนั้น แต่พอหลังจากที่ เข้ามาดูแล้วก็แบบ จริงจังในทางด้านการไลฟ์เนี่ยนะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ยอดคนดูก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเท่าไหร่นะ มีห้าคนสิบคนหรือแบบเล็กๆน้อยๆ ถ้ามียอดขายได้มันก็ดี creator บางคนเขาก็เริ่มจากการแบบว่า ฝึกพูดก่อนเขาบอกว่าเขาก็มีเทคนิคเขาบอกว่าเฮ้ยเวลาที่แบบไม่มีใครดูอ่ะมันก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะ พูดแล้วก็แบบเขาเรียกว่าหัด present สินค้าได้ด้วยตัวเองอ่ะโดยที่ นั่นแหละอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยทำเลยนะ อุ้ย ผมรู้สึกสมัยก่อนผมเป็นนักออกแบบนะ เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ คือ เป็นคนที่ พูด present อะไรเงี้ยไม่ค่อยเก่งแต่ว่า ฝีมือทางด้านการออกแบบเนี่ย จะใช้เขาเรียกว่าจะใช้ดีไซน์แบบ หรือเพจ present น่ะ คอมพิวเตอร์ หรือภาพ rendering อะไรเงี้ย มากกว่าที่จะมายืนพูดมันเหมือนกับว่าให้งานดีไซน์ของเรามันขายตัวเองไงผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากไง แต่ตอนนี้คือมาเป็น creator มาเป็นเซลล์มาเอ่อมาไลฟ์สดขายของอะมันเหมือนมันก้าวข้าม เขาเรียกว่าออกจาก comfort zone ของตัวเองว่าเราตัวเราอะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งแล้วก็แบบ ไม่ไม่ได้จะมา feel แบบขายของออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่า เฮ้ยลองทำดูแล้วรู้สึกว่า challenge ตัวเองแล้วรู้สึกดีนะรู้สึกว่า เราได้พัฒนาตัวเองมาอีกขั้นหนึ่งที่แบบเฮ้ยเรา สามารถอัดคลิปพูดได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ขายของออนไลน์ได้สามารถแบบไลฟ์สด สามารถเออคือมันเป็นการพัฒนา skill แบบ อย่างที่บอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่หาเงินในอากาศใช่ไหม ใครมีความสามารถในการไลฟ์สดหรือว่าในการเป็น creator ทำคลิป ขายของสินค้าเป็น affiliate อ่ะมันก็คือชีวิตมันก็จะง่ายไงเพราะเราทำงานได้ทุกที่ ผมก็เลยเปลี่ยน mindset นี้แล้วก็แบบมา ตอนแรกๆอย่างที่บอกว่าผมก็ไม่สามารถที่จะแบบมา มารู้เรื่องหรือว่าแบบยังไม่ได้แบบมีความสามารถใช่ไหมเราก็ ผมก็เลยเลือกที่ว่าเฮ้ย เราไปลองเข้าสังกัดที่เขามีแบบมี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ลอง แล้วเขามีการสอนมีสตูดิโออะไรครบอะผมก็เลยเข้ามา ผมก็มาอยู่ในสังกัดได้ประมาณสามเดือนแล้วครับ ก็รู้สึกว่าก็มันก็มีการพัฒนาพัฒนาการของตัวเองเนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ดีนะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าเออโอเคเป็นประมาณนี้เพราะว่า ถ้าปกติแล้วเราไลฟ์สดเองอะ แบบสมมุติไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไลฟ์เองที่บ้านอะมันก็จะโอกาส เขาเรียกว่าละเมิด เขาเรียกว่าละเมิดคืออาจจะไม่ละเมิดกฎชุมชนของ TikTok อะซึ่งก็ หลายๆช่องโดนค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาไม่รู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ไง อืม อะไรมันก็เลยแบบนั่นแหละ ซึ่งผมก็มาเรียนรู้จาก นะสังกัดหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ และสิ่งที่ดีอย่างนึงคือสังกัดก็พาให้เราเข้าในงานใน TikTok เขาเรียกอะไร TikTok Shop Forum ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา นั่นแหละตัวนั้นนะก็ได้ประโยชน์มากเลยเพราะว่าเราได้ เจอผู้ประกอบการหรือว่าแบรนด์ที่แบบมีสินค้ามาโชว์ในงานแล้วจะให้เรา มาทำการรีวิวสินค้าหรือว่าจะขอตัวอย่างมาไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างจะได้จากตรงนั้นก็เยอะเหมือนกันผมก็ ได้หลายแบรนด์มากเลยได้ได้สินค้าหลายตัวตอนนี้จริงๆแล้วทำไม่ค่อยทันเลยนะทุกคน เหมือนกับทำคลิปก็ไม่ทันแล้วก็ต้องมาไลฟ์สดวันละสองชั่วโมงผมก็ เขาเรียกว่าผมปรับตัวไม่ทันนะเอาง่ายๆเพราะว่าเมื่อก่อนยังไม่ได้มาอยู่ใน field นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแต่ตอนนี้คือ ก็ต้องกะว่าจะทำแบบจริงจัง ดูอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่า พอเราได้ไปเข้างานที่ TikTokshop Forum ใช่ไหม มันก็เหมือนแบบเราได้ไปเจอ เข้าไปในห้องเรียนห้องหนึ่งอ่ะซึ่งเขาให้ ให้ให้เราเลือกตามความถนัดหรือว่าแบบ สายที่เราจะทำในการเป็น creator อย่างผมผมสนใจเรื่อง เอ่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านหรือว่า gadget อะไรประมาณนี้เราก็เข้าไปในห้องนั้นแล้วก็จะมีทางทีมงานแอดมินของ TikTok เขาก็จะ ส่งข้อมูลข่าวสารแล้วเขาจะเขาจะสอนแบบ ออนไลน์สอนให้ความรู้กับ creator ว่าเราจะไลฟ์สดยังไงจัดฉากยังไง ทำ background ยังไงพูดคุยเล่าเรื่องยังไง หรืออะไรแบบนี้คือการสนับสนุนทั้งเรื่องคูปองเรื่อง เอ่อส่วนลด การติดต่อกับแบรนด์และการขอสินค้าตัวอย่างกับแบรนด์อะไรเงี้ยคือเขาก็จะ support ให้เราทุกอย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออ มันดีกว่าที่เรา ทำคนเดียวอยู่ที่บ้านนะ คือผมรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างที่ถ้าเปรียบเทียบกับในอดีตกับปัจจุบันคือในอดีตคือเป็น creator แล้วก็ทำเองอยู่กับบ้านเอ้ยทำทำเองคนเดียวอ่ะ โดยเราไม่มีความรู้เราไม่มีทีมงานไม่มีแอดมิน ไม่มีสังกัดไม่มีอะไรมา support เลยเลยอ่ะเราก็จะมองภาพแบบค่อนข้างยากเหมือนกันนะ แต่พอเราไปเรียนหรือว่าแบบไปอยู่กับ อย่างเนี้ยมันก็จะทำให้สามารถทำให้เราอ่ะได้เจอเพื่อนที่เป็น creator แบบ หลายๆคนอะไรเงี้ยก็ได้เห็นว่าโอเคเขาก็เป็นนักไลฟ์สดเขาก็ทำยอดได้เยอะเขาก็นู่นนี่นั่นมันก็เหมือนแชร์ เป็นประสบการณ์กันหรือว่าแบบได้ connection อะไรเงี้ย ยิ่งเรามีเขาเรียกว่ามีเพื่อนเป็น creator ที่ทำทางด้านนี้เยอะๆเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยิ่งทำให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าเราอยู่ในค่าเฉลี่ยคนห้าคนนะที่เราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองตามไปได้ไปได้ ขอบคุณมากเลยนะครับในการติดตามนะครับ ก็ใครสนใจ อันนี้ผมเล่าเรื่องเขาเรียกว่า overview ของ ที่ผ่านมาว่ามันมาเป็น creator แล้วทำยังไงถึงจะ เขาเรียกว่าสร้างความมั่นใจในการ live stream อะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อตอนแรกไลฟ์อยู่ที่บ้านสมมุติเราไลฟ์เอง เราขอสินค้าเองหรือเราไม่มีสังกัดหรือเราไม่มีแอดมินดูแลอะไรเงี้ยมันก็ ผมว่ามันก็ มันก็จะยากยากเพราะว่ามันเหมือนแบบเรา เราต้องเรียนรู้เองหมดทุกอย่าง ซึ่งมัน มีกฎระเบียบที่ซับซ้อนและกฎระเบียบของ TikTok ค่อนข้างจะอัปเดตมาตลอดเวลา ซึ่งมี มีเรื่องใหม่ มีข้อจำกัดใหม่ มี เออ เออมันมันมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอัปเดตอยู่เรื่อยๆอ่ะถ้าเรา ถ้าเราศึกษาเอง มันก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกว่าเราก็คือผมก็จะมี เอ่อมีสังกัดมีแอดมิน ฝั่ง TikTok เองอะไรเงี้ยเขาก็จะอัปเดตความรู้อะไรเงี้ยให้เราอะ ซึ่งมันก็เลยทำให้เรื่องที่มันดูยากซับซ้อนทั้งหลาย มันดูง่ายและอย่างที่บอกว่าเราเอ่อ คือมันก็มีการแบบได้เห็นคนอื่นไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ย เห็นเพื่อน creator คนอื่นไลฟ์ด้วยเราก็รู้สึกว่าเออเขาก็ขยันดีนะคนนี้ไลฟ์แบบบางคนที่ผมได้ยินมาอย่าง บางคนเขาไลฟ์วันละเจ็ดแปดชั่วโมงเลยนะทุกคน เออ แต่ว่าเขาก็มีรายได้มียอด ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แอดมินเคยเคยบอกผมบอกว่า แอดมินเขาจะบอกว่าไลฟ์ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอัลกอริทึมของ TikTok อะจะเรียนรู้ก่อนว่าช่องของเราหรือว่าไลฟ์สดของเราที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันคือมันต้องใช้เวลาเรียนรู้ ว่าเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย สมมุติเราทำวันแรก อาจจะคนดูน้อยหรือคนดูศูนย์คนอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆช่องมันเขาเรียกว่ามันจะเกิดการเรียนรู้ว่าอ๋อโอเค คนนี้จะมาไลฟ์สด ขายพวกรีวิวพวกสินค้าพวกนี้อยู่เป็นประจำมันก็เริ่มเขาเรียกว่ามันมี เออมันมีเขาเรียกว่า portfolio คือมัน มันสามารถ บันทึกเป็น เป็นรายงานเป็นข้อมูลว่าโอเคเราไลฟ์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เดี๋ยวพอช่องมันเรียนรู้แล้วว่าเราทำวันนี้อยู่จริง เขาก็จะเปิดการมองเห็นให้เราเอง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าไลฟ์ปุ๊บเราไม่มีคนดูหรือคนดูน้อยหลักสิบอะไรเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่าผมรู้สึกว่าบางไลฟ์คนดูแค่สองสามคน แต่ว่ามันมียอดขายในการซื้อสินค้าอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกคนอาจจะดูแล้วแบบไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้รีบที่จะซื้อหรือยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าหาข้อมูลอยู่อะอ่ะหรือบางทีนะวิธีการมันเป็นอย่างนี้ มันเหมือนกับว่าการไลฟ์สดอ่ะมันจะดันมันจะสามารถกลับไปดันคลิปที่เราทำคลิปสินค้าสมมติผม ผมจะทำเอ่อผมจะไลฟ์ตัวนี้ใช่ไหม คือเขาก็จะบอกให้เราอ่ะ ระบบมันจริงๆก็คือเราควรจะ ทำคลิป ไอ้ตัวเนี้ยปักในตะกร้าเตรียมรอไว้เลยเสร็จปุ๊บมันก็ เราก็จะมาไลฟ์ว่าโอเค ตอนนี้เตารีดไอน้ำ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เตารีดไอน้ำแบบนี้ ก็เวลาที่ที่ผมไลฟ์สดอยู่อ่ะ เขาเรียกว่า TikTok ก็จะ นำส่ง ให้เพื่อนๆหรือผู้ติดตามเห็นว่าเรา เอ่อกำลังไลฟ์สดอยู่มันจะมีกระพริบกระพริบที่โปรไฟล์ที่รูปโปรไฟล์ใช่ปะแล้วมันก็ไปเอาคลิปที่มันเกี่ยวกับสินค้าที่ผมไลฟ์อ่ะที่ผมปักตะกร้า วนขึ้นมาเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่ผมไลฟ์คือช่วงเวลาที่ TikTok ก็ดันคลิปพวกนั้นให้ให้คนอื่นเห็นอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆเห็นอะไรประมาณนี้มันก็คือแบบส่งเสริมซึ่งกันและกัน มันก็ทำให้สินค้าในตะกร้าขายได้เวลาที่เราไลฟ์สดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมี เขาเรียกว่าระยะเวลาในการไลฟ์สดที่นานอ่ะมันก็จะเปิดโอกาสให้คลิปเราอ่ะ มันนำเสนอสู่ช่องทาง ของ user คนอื่นได้ได้เห็นได้เรียนรู้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีประโยชน์ อันที่สองก็คือการพูด การพูดขายในในในอะไรอ่ะในไลฟ์สดอ่ะมันดีตรงที่ว่า เราก็สามารถที่จะเอาตัดคลิปตรงที่เป็นการบันทึกไลฟ์สดเนี่ย เอามาทำเป็นรีวิวปักตะกร้าได้อีกเหมือนกัน ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าโอเคมันก็ การไลฟ์สดอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ ก็อยากจะบอกให้ทุกคนที่ เริ่มเป็น มาทำเป็นนักไลฟ์สดอ่ะก็ ไลฟ์ได้เลยอีกอย่างหนึ่งคือผมก็จะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนผมก็เป็นคนที่ ไม่กล้าไลฟ์นะแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่มั่นใจใน ในเขาเรียกว่าไม่ไม่อยากออกหน้าเขาเรียกว่าไงเออเหมือน เหมือนเหมือนพวกถาดหมุนน่ะ หรือสมมติว่าเราไลฟ์สดอยู่แล้วเราแบบ เราเราไม่ออกหน้าแล้วกันเอาออกแต่มืออะไรเงี้ย <laughs> เออ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็เข้าใจว่าโอเคตัวเองก็ยังแบบไม่ได้มีความกล้าที่จะแบบว่า มา present หรือมา พูดนำเสนออะไรอาจจะยังไม่เก่งยังไม่มั่นใจคือทุกอย่างอ่ะมันเกิดจากความมั่นใจล้วนๆเลยทุกคนจริงๆอ่ะ TikTok อ่ะ ค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันมีฟิลเตอร์มีอะไรด้วยไง ซึ่งทำให้เรา ไม่ต้องแต่งหน้าอย่างนี้ผมไม่ได้แต่งหน้ามา ตื่นมาแล้วก็อาบน้ำไม่ได้แต่งหน้าเลยเลยแค่เซ็ตผมนิดหน่อยโอเคแล้วก็ มาไลฟ์ได้เลย เห็นไหมทุกคนมันคือข้อจำกัดมันแทบไม่มีเลยมันแทบไม่มีข้ออ้างที่เราจะไม่ทำ นั่นแหละมันก็คือแบบจะเล่าให้ฟังว่า ปกติที่ ที่สมัยก่อนทำทำเองมันเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าการที่เรามี ทีมงานที่คอย support ที่ดีอ่ะมันทำให้ creator มีกำลังใจแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ เราไม่ได้แบบต่อสู้อยู่คนเดียวนะเรา เรามีทีมงาน support เขาก็ เรียกว่าอะไรอ่ะมันเออมันมันก็มีเพื่อนๆอะไรอย่างนี้อีกเราก็เลยรู้สึกว่า ไลฟ์ไปเลยมันมีแต่ได้ก็ได้นะ